เออ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Murkily Kanu นะครับ Murkily ซี เอช ดิ Murkily Kanu เลยเนี่ย เพิ่งตื่นนะ ตื่นมาก็อยากเล่นเลยนะ ผมอยาก test ไงว่า มันค้างเพราะอะไรนะ ไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรเพราะผมคุยคุยคนเดียวเก่งนะครับ ตอนนี้ ก็เลยกะว่าเออจะมา เล่นซอมบี้แล้วก็จะ test ด้วยว่าที่มัน lag มันเป็นเพราะว่าผมไลฟ์ช่วงกลางคืนหรือว่ามัน lag เพราะคอมผมนะหมายถึงแบบที่มันหมุนนะ อืมผมเลยจะมา test ดูว่า เอ๊ะถ้าผมเล่นแบบ ช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ย ช่วงยามเย็นอะไรเงี้ย แบบว่ามันจะ มันจะหมุนอีกไหมนะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะหมุนหรือเปล่าเนาะ ผมก็เลยมาขออนุญาตมา test นะครับ แล้วก็มาเล่นด้วยเลยแล้วกัน ถือว่าใครที่มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ายังดูคลิปนี้อยู่ก็คุณดูย้อนหลังอยู่นะครับผม อืม ก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพิมพ์ไว้ เดี๋ยวผมจะมาตอบ ทีหลังนะครับ แบบว่าอาจจะคอมเมนต์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้นะครับ อะไรที่แบบเอ๊ะสงสัยว่าแบบอืมผมฟาร์มตรงนี้พลาดไปนะ หรือว่าอะไรที่แบบอยากให้กลับไปฟาร์มหรือกลับไปเอาอะไรอย่างงี้ก็บอกได้นะผม อืม ก็จะค่อยๆเล่นกันไปเนาะ อืม วันนี้ก็ชิวๆนะครับ กับไลฟ์ เล่นเลยไหมเล่นเลยไหม โอเคขออนุญาตปิด บี จี เอ็ม นะครับ เล่นเลยดีกว่า ไป ตึง Resident Evil นะครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวต่อเลย ผมมา test คนเดียว จะได้รู้ว่า นี่เล่นต่อเลยนะครับ ก็ล่าสุดรู้สึกว่าเราจะ อยู่ชั้นใต้ดินแล้วเนาะ อืม กำลังจะไปแล้วนะครับ เพราะว่า ผมเล่นเอาไว้เมื่อคืนนะครับ ก็คือเราอยู่ชั้นใต้ดินของสถานีตำรวจแล้วนะตอนนี้ แล้วเราก็กำลังจะไป ข้างล่างนะครับ ก็ไปดูว่าเราจะเจออะไรนะครับ อืม แต่ถ้าใครดู part ก่อนๆก่อนหน้านี้ที่พังไปก็ มาเร็วน้องเอสเต้ น้องเต้สวัสดีนะครับผม มา มาเร็วดิ พอดีเมื่อคืนมันไลฟ์ผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยรีบรีบมา พร้อมสุดๆครับ ตุตีตรึนะครับ โอเค ขอเช็คก่อน โอเค ตอนนี้เราเคลียร์แล้วนะครับ แล้วเราก็มีระเบิดหนึ่งลูกนะ เดี๋ยวนี้เรา อืม ผมว่ายังยังก่อน หรือว่าใช้เลยดีวะ ผมว่าใช้เลยดี ดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้เรา ติดตั้งไว้แล้ว ไป น้อง หยุดก่อน ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีจ้า มาแล้ว มาแล้ว มีอะไรฝากไหมไม่มีหรอ ดีใจอู้ดีใจนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับ เปิดประตูฮึบ ฮึบเปิดไม่ออกเออ วันนี้ไม่ได้เปิดโมเดลนะครับพอดีว่ามันค้างมันกระตุกนะครับไม่ขยับหรอ นี่ ก็เป็นแคร์ลิฟิลนะครับผมอันนี้แม่สาวแคร์ดินแดงนะ
Hello?
ฮัลโหล สวัสดีจ้าสาวน้อย
Hey.
เฮ้ย ไม่ เป็นไรนะ
It's okay. I won't hurt you, I promise.
ฉันไม่ทำร้ายหนูฉันสัญญา
Do you need help?
ต้องการช่วยไหม
Can you take my hand?
เอ้าจับมือฉันสิ คุณ ต้องการคน ช่วย
I'm sorry, I can't understand you.
เอ่อโทษทีนะฉันไม่เข้าใจอะไรเลย อืม
You
คุณต้องการเขาช่วยหมายถึงคุณนั่นแหละต้องการเขาช่วยทำไมอ่ะ
He's right behind you.
เออเขาเขาอยู่ข้างหลังคุณ โอ้ my ฮะอะไรนะ โอ้ my goodness นะครับอู้แออู้แอโอ้ให้ตายสิ บ้าเขาให้ โอ้โห สะเทือนใจเอื้อ โอ้เร็วแกด่วนลุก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 
You gotta be kidding me.
ล้อกูเล่นแน่ๆอันนี้ จริง
Words ain't gonna cut it with this one.
ตรุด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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งมาทางนี้ทำไมอ่ะ
This thing's gotta go down.
อย่าพึ่ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนโดน โอ้ยอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าอย่าอย่า ตรุดตรุดตรุด นี่ไง โอ้กระสุนก็หมด ขออนุญาตนะครับ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ นี่เลย ใช้เลย แต่กระสุนเราเยอะครับกระสุนเราเยอะ ไปไหน กระสุนหมดอีกแล้ว ไปหนึ่งนะครับ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้ my goodness ไปไหน นี่ไง เรียบร้อยครับ เจ็บอย่างไว ไปเลยเบอร์กินไปเลยครับ โดดโดดลงไป ชิวชิวชิวเออ เรียบร้อยนะ เออ
Oh, crap.
โอ้ปู อ๋อไม่ใช่ โอ้แครบนะ บ้าจริง หายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว โอ้โห การมีแคร์นี่มันดีอย่างนี้เองนะ ปืนแคร์คือแบบตรุดตรุดตรุดนะ อย่างดี ดีอย่างโคตร นี่มาเลย
Hey.
เย้ เด็กน้อย
Little girl.
เจ้าหนู
It's safe now.
ปลอดภัยแล้ว มัน จบแล้ว
It's over.
น้องมาแล้วนะครับ
Are you sure?
คือได้ใจหรือคะ
Yeah, I promise.
แน่สิฉันสัญญา ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
Everything's fine.
การเล่นแคนนี่ก็ เจ็บคอเหมือนกันนะ
Just need you to lower that ladder for me.
หนูแค่ต้องหย่อนบันไดนั่นลงมาให้ฉัน
Will you help me find my mom?
คุณจะช่วยหนูตามหาแม่ไหมคะ เอ่อ
Your mom is down here?
แม่หนูอยู่ข้างล่างเลย
I think so.
คิดว่างั้นนะ
I hope so.
เอ่อ หวังว่าอย่างนั้นนะคะ เออ เนี่ยนะ <laughs> อืม
Yeah.
ได้แน่นอน
Of course.
ฉันจะช่วยหนูเอง นะ
I'll help you.
นี่ มาแล้ว เจ้าหญิง เจ้าหญิงของแคร์นะ แคร์ช่วยแน่นอนอยู่ละ บักเขาให้ โอเค เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราจะต้องฟาร์มก่อนนะครับ ว่ามีอะไรที่เราแบบพลาดไปหรือเปล่าเนี่ย เช่นสิ่งนี้นะฮะ ที่เราพลาดไปเมื่อกี้ เก็บไม่ทัน แค่เจ็บเลยครับ โอเค ตรงนี้ไม่มีละ ก็เหลือฝั่งนู้น โอเค โอ้โห ตรงนี้มีระเบิดด้วย เอ้ย เมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ระเบิดเลยเหรอ สุดยอด วันนี้ใช้แล้ว โอเค เคลียร์ ทางขึ้นอยู่แล้วนะ หาทางขึ้นไม่เจอ เอ่อ เมื่อกี้น้องเปิดบันไดให้เราอยู่ไหนวะ อ๋อ ตัวนี้นะ โอเค มาแล้วจ้า
This way!
ทางนี้ค่ะ ขอเวลาพี่ฟาร์มแป๊บนึงนะจ๊ะ ไม่นาน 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 ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ เกมไม่มีแล้วเนาะ เกมมีตรงนี้ ของเต็ม เฮ้ย ของเต็มนี่มันเป็นอะไรที่เศร้าจริงๆเลยครับทุกคน ไปไปไป ตามน้องไปครับ
It won't move.
มันไม่ขยับเลยอะโอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้หนู นี่ดูดู น
You got it!
ี่ ว้าวคุณจำได้แน่นอนนะพี่เก่งอ่ะพี่เก่ง
So,
อื
what's your mom like?
มแม่ของหนูเป็นคนแบบไหนกันเหรอ แม่ทำงานที่อัมเบล่า
Making an important new medicine.
แม่กำลังทำยาชนิดใหม่อัมเบล่า
Umbrella? The pharmaceutical company?
บริษัทยาใหญ่นั่นน่ะเหรอ
My mom's always at work.
อืมแม่หนูทำงาน ตลอดเวลาหนูไม่ค่อยได้เจอแม่หรอกค่ะ
I don't get to see her much. Well,
หวังว่าหนูจะได้เจอแม่อีกไวๆนะ
hopefully you'll get to see her again soon.
อืมมาละ อุ้ยตัวหูพอดีเลย ดีอย่างโคตรนะครับอันนี้
So, where's your dad?
แล้วพ่อของหนูไปไหนเหรอ พ่อเออทำงานกับแม่แต่ว่าเขาจากไปแล้วค่ะ โอ้โห เศร้าเลยอืม
Wow.
ว้าวว้าวเลยนะดิ ก็ ก็ผมจำได้ว่าผมมีตุติอีกไม่ใช่เหรอวะ หมายถึงกระสุนนะ ไม่มีแล้วเลย โอ้โห ใช้ หมดจริง
Both of my parents are gone.
อืมพ่อ แม่ของฉันก็จากไปแล้วทั้งคู่เหลือแค่ฉันกับพี่
It's just me and my brother.
ชาย
Oh, I'm sorry.
โอ้ขอขอโทษนะคะอืม
Don't be. It means we've got something in common, and that's a good thing, right?
ไม่ต้องขอโทษ หรอกนั่นแปลว่าเรามี บางสิ่งที่เหมือนกันนะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม นี่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับไปเอายาตรงนั้นครับเราจะพลาดยาอะไรไปไม่ได้เลยนะมันเป็นของสำคัญมากๆนะ ไป กลับไปเอากันกลับไปเอายากลับไปเอายา มันอยู่ไหนวะ โอเค เราจะต้องไม่ฟาร์มไม่ให้เหลือนะที่นี่นะเผื่อลีออนมาลีออนจะได้แบบอู้ไม่เหลืออะไรเลยใช่เพราะเราเก็บไปหมดแล้วนะอันนี้ลีออน ในพลาดแล้วล่ะ ไปไปเร็วอีหนูไปตรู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  มาเร็วน้อง จริงๆผมไม่ค่อยอยากพกกระสุนไฟนะถ้าเราไม่เจอ Licker นะแต่ว่ากระสุนไฟนี่มันช่วยได้ดีถ้าเราไปแล้วเจอ Licker นะ โอเคไป ไปเลย เคลียร์แล้วไป ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่เลยเปิดท่อเรากลายเป็นหนูท่อไปแล้วนะครับ อืม สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะครับยินดีต้อนรับครับ อืม ตอนนี้ผมกำลังเล่น part ที่สองนะครับ เล่นต่อจากลีออนนะ พอดีผมเล่นลีออนไปก่อนนะครับ มา ขึ้นมาเร็ว จะบิชซี่นะ ขึ้นมาแล้วนะครับ
Come on.
แล้วก็
Over there!
ทางนั้น เออไปเลยครับหนู ตรงไหนตรงนี้เหรอ อืม มันปิดอยู่อ่ะ อืม ใช่ เราไม่มีนะ เราไม่มีคีย์การ์ดนะ
Damn it.
เย้ใช่ไหม
Key card.
เราต้องมีคีย์การ์ดก่อนอ่ะ อ่ะเร็วเข้า อืม
Here, come help.
นี่มาช่วยพี่หน่อย เปิดนะ โอ้โห แรงสาวน้อยสองตัวสองคนนะ อึ๊บเออเปิดไม่ออก
And you're sure this is the way?
แน่ใจนะว่าทาง นี้
This is how my mom took me last time.
ก็ก่อนไม่เป็นหรือว่าทางนี้ค่ะ เชอรี่
I've been looking everywhere for you, Sherry.
ตามหาซะทั่วเลยนะ เชอรี่
Brave little girl to
เป็นเด็ก กล้าหาญมากที่ออกจากบ้านในสถานการณ์วุ่นๆแบบนี้นะ
On the ground, hands behind.
คุกเข่าเอามือไว้หลังหัว
Can't be serious.
จริงใช่ไหมอู้
On the ground.
คุกเข่าเดี๋ยวนี้